สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn ไว้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีพิจิกและลัคนาพิจิก สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาที่ believer69 ซึ่งจะมีค่าครู สามารถสังเกตได้จากท้ายของหัวข้อชื่อเรื่องแอดไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับ โอเค คลิปนี้นะครับจะเป็นการพยากรณ์เดือนมีนาคม 2566 ผู้ที่เกิดราศีพิจิกดูด้านล่างจากตรงนี้ ใครเกิดลัคนาดูจากตรงนี้สีขาวตรงนี้นะครับตนุเนาะโอเคขอพูดไปไวๆลืมบอกไปมี โปรโมชั่นค่าครูนะครับวันที่ 10 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2566 นี้ วันนี้วันที่ 15 แล้วที่ผมอัดคลิปนะครับก็เหลือเวลาอีกประมาณแค่ 5 วันนะครับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวและราคาพิเศษรีบเลยครับเพราะว่าก็จะหมดเวลาแล้วเนาะโอเค จะลด เท่ากับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ตรุษจีนที่ผ่านมานะครับคือราคาเท่ากันหมดนะครับโอเคเรามาดูนะครับคลิปนี้เป็นเดือนมีนาคม 2516 นี้มีการโคจรยกย้ายราศีทั้งหมด7ดวงผมจะพูดแบบไวๆไม่ต้องมาคอมเมนต์ว่าผมพูดไวฟังไม่ทัน ย้อนกลับมาฟังเอานะครับ โอเคเพราะว่าจะไม่ทันเนาะ15 นาที16 นาทีที่อัดคลิปมาก่อนหน้านี้นะครับโอเคทีนี้เรามาดูจุดกำเนิดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่จะไม่พูดดาวประจำตัวก่อนไล่เลยครับเพราะเดี๋ยวจะงงโอเคดาวเสาร์ดวงแรกผมทำคลิปไปแล้ว2ดาวนี้ดาวเสาร์กับดาวมฤตยู ทำคลิปไปแล้วใครอยากฟังรายละเอียดเพิ่มเติมย้อนกลับไปฟังได้แต่ให้ไปดูใน playlist เพราะว่ามันจะง่ายกว่าดูง่ายกว่านะครับโอเคอันดับแรกดาวเสาร์นะครับย้ายราศีวันที่1มีนาคม66เสิร์ชเข้าสู่ราศีกุมดาวเสาร์จากราศีมังกรภพสาชาเข้าสู่ราศีกุมภพพันธุดีขึ้นครับเพราะสาชาไม่ดีดาวเสาร์ในเรือนสาชาแปลว่า เก็บกดเครียดหวาดระแวงเกี่ยวกับเรื่องของสังคมพอโชคลาภมีคนมาช่วยก็ไม่เอา คุณจะปฏิเสธเพราะว่าคุณคิดว่าเขามาร้ายทั้งที่เขามาดีนะดาวเสาร์มันขี้ระแวงไม่เหมือนดาวราหูนะครับดาวราหูในเรือนนี้ดีมากแต่ว่าเป็นดาวเสาร์ไม่ดีเลยนะครับปฏิสัมพันธ์กับคนยากพอขึ้นไปเรือนพันธุอันนี้ความหมายตรงตัวดาวเสาร์คือความ มั่นคงดาว พันธุเรือนพันธุเรือนพันธุแปลว่ามั่นคงและดาวเสาร์เป็นเกษตรเก่าด้วยนะครับก็ถือว่าความมั่นคงจะเกิดแต่ราศีกุมมันเป็นธาตุลมแปลว่า คุณต้องคือเหมือนแบบคุณต้องระวังให้ดีอย่าใช้อารมณ์อย่าคือต้องมีเหตุผลเนี่ยเพราะดาวเสาร์เนี่ย มันต้องการเหตุผลที่มากพอถ้าไม่มากพอก็จะระแวงไม่กล้านะครับดังนั้นเนี่ยต้องมีเหตุผลให้มากนะครับดาวเสาร์เข้าเรือนพันธุเนี่ยจึงมีทั้งดีและเสียข้อเสียคือการแตกแยกทางครอบครัวแต่ข้อดีคือได้หลักทรัพย์หลักฐานเป็นความมั่นคงพูดง่ายว่าใครโสดดีใครมีคู่แล้วเสียนะครับมีบีดี1เสีย1หมายถึงว่าทำมาหากินด้วยกันแล้วทำให้เกิดหลักทรัพย์แต่ก็จะมีการบ้านแตกสลายขาดแต่คำว่าบ้านแตกสลายขาดบางทีไปดีนะครับไม่ได้เป็นไรนะก็มีอย่างเช่นลูกไปเรียนต่างประเทศลูกไปเรียนต่อต่างถิ่นอย่างเงี้ยได้อย่างเช่นเป็นคน เชียงใหม่ลูกไปเรียนกรุงเทพเนี่ยมกรุงเทพอะไรแบบเนี้ยก็ถือว่าดีถูกไหมครับเห็นไหมมันไม่ได้แปลว่ามันจะร้ายเสมอไปนะแต่ว่าให้ไปดูดวงพื้นดวงของเราว่าวันเดือนปีเกิดเราตั้งดวงขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับมากระทบกับดาวเสาร์โอเคจบนะครับ ดาวเสาร์มันจะเดินสาชาพันธุก็แปลว่า จะมีการเซ็นสัญญาเรื่องบ้านขายบ้านซื้อบ้านได้นะครับโอเคเป็นจังหวะที่ดีนะถ้าเป็นหลักทรัพย์ต่อไปนะครับ ดาวมฤตยูดวงที่2เข้าสู่ราศีพฤษภวันที่8มีนาคม66ดาวมฤตยูอยู่ตรงตำแหน่งนี้นะครับ7ปีต่อจากนี้ไปยาวเลยครับวันที่8นะมีนาคมนะ ดาวมฤตยูในตำแหน่งคู่ ไม่ได้กีตาเกณฑ์นะครับไม่ได้กีตาเกณฑ์ไม่ได้องค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ใดๆนะครับดังนั้นเสียอย่างเดียวนะครับดาวมฤตยูเนี่ยมันคือไม่ได้เสียอย่างเดียวหรอกแต่หมายว่า มันไม่มีเกณฑ์จึงเสียแต่ว่ามันมีข้อดีข้อดีคือใครโสดจะมีคู่แต่บางทีเราอยากได้หรือไม่ได้อันนี้เราก็ต้องเข้าใจด้วยนะบางคนเนี่ยไม่อยากได้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเสียนะเพราะดาวมฤตยูเนี่ยมันจะบีบบังคับคุณคือมันทำอะไรพลาการอ่ะพูดง่ายดาวมฤตยูเนี่ยมันหมายความว่ากวาดล้างสิ่งเก่าต้อนรับสิ่งใหม่หมายถึงใครมีคู่จะแตกแยกเลิกลากับคู่เก่าแล้วจะได้คนใหม่มาแทนทั้งที่เราไม่อยากได้แต่ดาวมฤตยูจะยัดเยียดให้คุณโอเคป่ะ7ปีมันมีเกณฑ์อยู่แล้วครับว่าจะต้องมีการเลิกลากันแน่ๆ7ปีเนี่ยเพราะบางคนเนี่ยครบ5ปีใช่ไหมครับไม่ถึง7ปีไงก็มีการเปลี่ยนแปลงอีกแล้วนะครับหรือใครคบได้แค่ประมาณเท่าที่ผ่านมาเนี่ย2ปี3ปีก็เลิกกันละนี่ไง7ปีคุณเริ่มไม่รู้กี่รอบนะครับประมาณนี้กูจะปิดประตูใจเนี่ยก็ไม่มีทางเพราะว่า ยังไงมฤตยูก็จะแง้มประตูคุณออกแล้วก็ยัดเยียดให้คุณอีกนะครับดังนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งพูดว่าเราจะไม่มีแฟนแล้วในช่วงนี้ไม่มีทางมฤตยูมันจะ ยัดเยียดให้คุณโอเคไหมประมาณนี้ครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะดาวมฤตยูเล็งลัคนาเนี่ยเป็นดวงพินิบาตดวงแตกแปลว่าใครหลั่นล้าจะโชคดีมากเพราะว่าไม่ต้องคะแนนไม่ต้องรับผิดชอบ แต่ว่าถ้าใครจะมั่นคงไม่ดีเลยรอ7ปีนะครับบางคนบอกว่าอายุเยอะแล้วก็แล้วแต่คุณนะครับจะแต่งก็แต่งแต่บอกแล้วนะว่าดาวมฤตยูเนี่ยเลิกลานะครับ เพราะมันแรงที่สุดดาวมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่ากินคู่ครับเป็นวิบัติดวงแตกยังดาวเสาร์ราหูยังดวงช้ำดวงรั่วนะครับดวงร้าวนะครับแล้วแต่อันนี้แล้วแต่คนเลือกนะผมไม่มีหน้าที่ที่จะต้องไปพยากรณ์ว่าคุณจะต้องอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแต่ผมอธิบายให้ฟังแล้วเรื่องความรักเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ละเอียดอ่อนแล้วมันเป็นจรรยาบรรณของโหรว่าห้ามทายคนอื่นว่าให้แตกแยกเลิกราแต่ผมแค่บอกว่ามันมีเกณฑ์นะระวัง คุณจะยังคบต่อไปก็ไม่ว่าแต่ผมคิดว่านะครับให้คุณคบต่อไปจนกว่า มันจะมีปัญหาเองอ่ะอย่าเพิ่งไปเลิกกันด้วยแค่คำพยากรณ์ของผมนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวผมจะบาปเอานะครับเอาเป็นว่า คบให้นานที่สุดแล้วกันนะครับเท่าที่คุณจะไหวโอเคไหม แล้วมฤตยูก็จะบีบบังคับให้คุณเลิกเองนะครับ7ปียังไงก็ต้องเลิกบอกเลยนะครับเพราะว่าสมัยนี้คนคบกันได้ไม่นานหรอกเหมือนดาราเห็นไหมครับคบกันได้เป็น10กว่าปีสุดท้ายก็แยกเลิกกันอยู่ดีหลายคนเลยมี คือดารารุ่นใหญ่ครับส่วนใหญ่จะมาแต่งงานกันโดยเมื่อก่อนโควิดอ่ะ คนแต่งงานกันเยอะแยะมากเลย คือแบบก่อนหน้านั้นก็มีใครแต่งเลยแต่พอแต่งกันแบบโอ้โห คือปีเดียว2ปีเนี่ยแต่งงานกันแบบ10กว่าคู่อะไรประมาณเนี้ยครับแต่งเยอะมากคือมันเป็นเจนเดียวกันนะเนาะพอเสร็จแล้วมาช่วงหลังๆเนี้ยแยกกันอยู่นะครับ สังเกตดูสิแล้วแต่ใครได้ตามดาราหรือเปล่าหรือบางทีผมเนี่ยไม่ได้ตามนะแต่ผมเห็นฟีดขึ้นมาเอาคนนี้เลิกกับคนนี้แล้วเหรออะไรแบบนี้ครับไม่ได้อยากยุ่งไม่อยากเผือกนะแต่ว่า แค่มันเห็นน่ะก็เลยอยากรู้ว่าเพราะเราเคยดูละครเขาไงประมาณนี้ครับโอเคจบต่อไปดาวพุธนะครับ เข้าสู่ราศีมีนวันที่11มีนาคม66เสิร์ชดาวพุธเนี่ยเสิร์ชจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน ในเรือนปุตตะดาวพุธเนี่ยมาจากเจ้าเรือนลาภ5ดีมาจากเจ้าเรือนมรณะ1คือพูดง่ายว่าคนราศีพิจิกได้ดี1เสีย1ดี1เสีย1นะครับอย่างนี้ครับ ลาภปุตตะแปลว่าจะได้ลาภที่สมใจหมายถึงว่าเราอยากได้แหละเราจะได้สิ่งนั้นสมหวังพูดง่ายๆคุณจะสมหวังแต่มันมีมรณะด้วยแปลว่า ระวังนะจะมีการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าโชคลาภจะมีการเปลี่ยนแปลงบางทีกว่าเราจะได้มันต้อง ฝ่าฟันมรณะคือความเสียหายบางทีได้มาแล้วก็เสียหายทีหลังก็มีนะครับหรือบางทีกว่าจะได้ก็ต้อง มีการสูญเสียเกิดขึ้นอย่างเช่นมรดกอย่างเงี้ยครับประมาณนี้เนาะต่อไป ดาวพุธจบมาอังคารบ้างดาวประจำตัวแล้วนะครับย้ายวันที่12มีนาคม66ราศีมิถุนประมาณกลางเดือนเนาะ ดาวอังคารย้ายแล้วนะครับ เขานิ่งอยู่ในราศีปัตตานีเนี่ยมันนมนานเป็นไงคนราศีพิจิกเจอดาวประจำตัวเป็นประและราชาโชคถอยหลังนานถึง4เดือนเลยครับ ปกติ4เดือนไม่เยอะนะครับผมเคยเห็นเมื่อตอนผมศึกษาโหราศาสตร์ก่อนโหราศาสตร์นิดนึง เมื่อประมาณ5ปีที่แล้ว ดาวอังคารมาถอยหลังในราศีพิจิก ไปเกษตรแต่ถอยหลังถึง7เดือนครับเกือบปีนึงเลยประมาณครึ่งปี1เดือนเนาะ มาเจอดาวเสาร์ด้วย เสาร์เป็นราชาโชคออกจากวินาศมาเจอราชาโชคด้วยเมื่อจะอยู่กับเสาร์เนี่ยมันลายมากแต่ไม่พูดถึงเพราะมันไม่ใช่ของเราเนาะดาวอังคารจึงอยู่เรือนมรณะดาวอังคารเดินหน้าเข้าสู่เรือนมรณะเฉยเลยอยู่เดือนครึ่งนะครับไม่ใช่เดือนเดียวนะเดือนครึ่งนะจำไว้ อังคารเดินเดือนครึ่ง มรณะตนุมรณะแปลว่าอะไรครับไม่ใช่แปลว่าเราจะตายแต่หมายความว่าเราจะเจ็บป่วยระวังเรื่องของภาวะ เพราะปัตตานีไงปัตตานีแปลว่าคนอื่นติดแล้วมันเดินเข้าสู่เรือนมรณะแปลว่าคนอื่นทำให้เราติดเนี่ยเมื่อตีอยู่เข้าเรือนปัตตานีเนี่ยหมายถึงเชื้อโรคเชื้อโรคมาจากคู่ครองเชื้อโรคติดจากคู่ครองเชื้อโรคติดจากคนในสังคมของคู่ครองแล้วมาติดเราอีกทีโอเคไหมเราจึงป่วยโอเคไหมอย่างน้อยสุดก็เป็นหวัดเป็นลมเป็นแรงนั่นแหละครับ ก็แล้วแต่ดวงนะไปดูในดวงเราด้วยครับกระทบเนาะก็แล้วแต่ว่าใครจะแรงไม่แรงจะเป็นเรื่องอะไรจะเป็นโรคอะไรก็ว่ากันไปนะครับโอเคต่อไปดาวอังคารมาจากเจ้าเรือนตนุแล้วยังมาจากเจ้าเรือนอริด้วยเห็นไหมครับอริมรณะ ทุกอย่างจบสิ้นได้ไม่ต้องกลัวโอเคแปลว่ารักษาหายนะพระดาวพฤหัสบดีเป็นปุตตะหมายถึงว่าดีให้การคุ้มครอง 1 2 3 4เบียนกันโอเคมันก็ยังเกิดเรื่องก่อนแล้วถึงจะรักษาหายได้แต่ก็ยังรักษาหายได้แหละเพราะว่าอริมรณะมันก็หมายถึงปัญหานั้นจบสิ้นไปได้ปัญหานั้นตายไปได้โอเคไหมจบเนาะก็ถือว่าดีนะครับดาวอังคารจบดาวประจำตัวต่อไปดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีมีนวันที่15มีนาคม66เนี่ยดีมากจะทำอะไรก็รีบทำเนี่ยคือคนราศีพิจิกเนี่ยคือมันตรงตัวเลยพฤหัส เข้มแข็งในเรือนปุตตะแปลว่าสิ่งใหม่ๆแล้วรีเรื่องการเงินด้วยนะการเงินเนี่ยจะงอกจะเงยงานลองจำไว้ว่าไปหางานอดิเรกทำอย่าทำงานหลักอย่างเดียวเพราะว่าคุณจะได้รายได้2ทางโอเคไหมเกษตรเนี่ยแปลว่ามันมาอย่างไม่ขาดสายแต่มันค่อยๆมานะ นะครับทนนิดนึงนะแต่ว่า อยู่นานๆไปแล้วดีมากนะครับ รีบทำจ็อบใหม่ๆตั้งแต่วันที่15มีนาคมเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วดีมีคนช่วยเหลือสนับสนุนแปลว่าลูกค้าจะซื้อโอเคไหมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องเตรียมตัวอุ้ยขอโทษครับเราต้องเตรียมตัวให้ดีด้วยนะไม่ใช่ว่าแบบเรา ทำแบบเล่นๆน่ะไม่ได้แต่เราต้องแบบว่าอย่างเช่นเราต้องประมาณว่า หาศึกษาข้อมูลไว้ก่อนให้ดีให้ลึกว่า สินค้าเราเป็นที่นิยมไหม สินค้าเราแถวรอบๆมีคนขายเหมือนเราไหมอย่างเงี้ยครับศึกษาดีๆนะเพราะพอดีผมจบพวกกับเกี่ยวกับบริหารธุรกิจมาผมเลยทราบเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เนาะแต่ไม่สามารถพูดได้เพราะว่ามันจะเสียเวลาไม่ใช่ห่วงแต่ว่าถ้าอยากฟังก็ปรึกษาดูดวงส่วนตัวเอาจะบอกได้เพราะมันมีเวลาที่จะพูดได้แต่ตอนนี้ไม่มีโอเคไหมเพราะว่ามัน15นาทีเนี่ย10นาทีแล้วนะครับโอเค ดาวอาทิตย์มาจากเจริญกัมมะนะครับเข้าสู่เรือน ปุตตะกัมมะปุตตะแปลว่า สิ่งในปัจจุบันจะดี มีคนช่วยเหลือมีการสนับสนุนโอ้มันดีมากสำหรับพิจิกยินดีด้วยครับสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นดาวเสาร์เข้าเรือนพันธุก็ดีขึ้นดาวอาทิตย์พฤหัสมาเจอกันในเรือนปุตตะก็ดีแต่มันจะมีดาวราหูเนี่ยนะครับพันธุอริเนี่ยนะครับยังเป็นมาทุกๆคลิปเนี่ยพูดเหมือนกันหมดนะครับก็คือมีปัญหาเรื่องครอบครัวมีปัญหาเรื่องบ้านนะครับ แต่ว่าดาวมฤตยูเนี่ยอันนี้เสียดาวมฤตยูเข้าเรือนปัตตานีแต่ข้อดีของคนโสดใครโสดเนี่ยจะมีคนเข้ามาโอเคไหม ดาวอังคารตกมานะอันนี้คือข้อเสียเนาะแต่มันหายได้ก็ถือว่าดีครึ่งเสียครึ่งเป็นทุกขลาภเหมือนดาว มฤตยูนะครับดาวราหูยังเป็นเทวีโชคในเรือนอริก็ถือว่า ไม่มีปัญหาแต่ได้ดีกับคนเพศตรงข้ามแปลว่าเขาจะมาช่วยก็ได้แล้วแต่เนาะประมาณนี้ก็ถือว่าคนพิจิกมีตัวแก้หมดเลยนะครับ เดือดร้อนวุ่นวายจริงแต่จะมีตัวแก้ต่อไปดาวศุกร์เข้าสู่ราศีเมษวันที่15มีนาคม66ดาวศุกร์เข้าสู่ราศีเมษเนี่ยอยู่ในเรือนอริแปลว่าต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินและความรักเนาะเพราะดาวศุกร์เป็นตัวแทนดาวศุกร์มาจากเจ้าเรือนปัตตนิกับเจ้าเรือนวินาศ ปัตตนิอริก็คือมีปัญหาเรื่องคู่นี่ไงดาวมฤตยูมันส่งผลละจะเลิกจะลาประมาณนี้หรือเปล่าเพราะมันเล็งวินาศนะครับ ก็ประมาณวันที่15มีนาคมเนี่ยระวังได้รับข่าวร้ายนะครับเพราะว่าพันธุอริแปลว่าใครมีแต่งงานแล้วเนี่ยระวังดีๆผมไม่อยากพูดเลยแต่ว่าผมจะพยากรณ์แบบสอบๆนิดนึงว่าใครมีคู่อะระวังให้มากนะครับเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากันแล้วมันเล็งวินาศนะ วินาศแปลว่าจบสิ้นนะครับ ก็แปลกันเอาไม่ได้บอกว่าคุณไปเลิกกับเขานะแต่ให้คุณเนี่ยทนให้ได้มากที่สุดแล้วคุณคือจะเลิกเมื่อไหร่ก็เลิกอะแต่ว่าให้ทนก่อนเข้าใจไหมครับเพราะบางทีอาจจะมีคือในดวงคุณอะอาจจะมีตัวช่วยก็ได้ถูกไหมครับเพราะว่าดาวราหูอย่างน้อยยังเป็นเทวีโชคอยู่แต่ดาวเสาร์เนี่ยมันควบคุมถึงดาวอริแปลว่ายังไงก็ยังต้องอยู่ด้วยกันแหละเพราะว่าอะไรครับดาวเสาร์ส่งอิทธิพลไปเสมือนกลุ่มดาว3ดวงนี้แปลว่ามันช้าคำว่าช้ายาวนานแปลว่ายังไม่เลิกหรอกแต่ระวังมันจะมีปัญหาตลอดเวลานะครับพี่กับพี่สะใภ้ผมเนี่ยทะเลาะกันตลอดแต่ว่าทะเลาะกัน3วันดี4วันร้ายนั่นแหละประมาณนี้คือหมายถึงว่าเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายตลอดเลยตอนเช้าทะเลาะกันเสียงดังขึ้นมา พี่ชายนะ พอสักพักหนึ่งตกบ่ายพูดจาแบบเหมือนเด็กอ่ะพูดจาแบบดีกันละอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยคือแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอย่างเงี้ยแหละประมาณนี้ทั้งคู่เลยอารมณ์ร้อนทั้งคู่ ประมาณนี้ครับตัวผมก็อารมณ์ร้อนนะดังนั้นเนี่ยเราต้องหาคู่ที่ใจเย็นนะไม่งั้นเนี่ยก็จะอยู่ด้วยกันยากครับเพราะว่าใจร้อนชนกันสุดท้ายก็เลิกลากันง่ายนะประมาณนี้โอเคโดยเฉพาะอย่างเช่นวันอาทิตย์ด้วยกันเนี่ยระวังดาวเสาร์กับอาทิตย์วันอาทิตย์กับวันจันทร์อย่างเงี้ยไม่ใช่ดาวอาทิตย์วันอาทิตย์กับวันเสาร์อย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยดีเพราะมันเป็นไฟเหมือนกันโอเคไหมครับอ่ะจบต่อไปเรามาดูกันต่อ ดาวศุกร์จบไปแล้วเนาะวินาศไปลงอริใช่ไหมครับก็หมายความว่า พอปัญหาเกิดขึ้นมันจบเลย ประมาณนี้ต่อไปดาวเกตนะครับอยู่ในเรือนลาภะแปลว่าวุ่นวายเรื่องทรัพย์ แต่มันก็ดีเพราะดาวเกตจะเล็งกับดาวพฤหัสบดีหมายถึงวิคู่วิชาโหราศาสตร์ด้วยนะหมายถึงว่ามันช่วงเวลาที่คุณจะได้ลาภแบบ มาแบบไม่ขาดสายแต่มาทีละนิดนะครับดาวเกตว่าเล็กๆเรื่อยๆเหมือนกับปุตตะนี่แหละมันมีความหมายเล็งกันเนี่ยแปลว่าค่อยๆมาแต่มาแน่นอนนะอย่างเงี้ยครับโอเคยินดีด้วยอีกจุดหนึ่งนะครับ ดาวพฤหัสบดีกับดาวเกตเล็งกันแปลว่าความรู้ด้วยนะความรู้ที่ประเสริฐเราจะทำให้ทุกอย่างแก้ไขได้เพราะมันเหมือนคล้ายๆมีเซนส์นิดนึงอ่ะพฤหัสเจอกับเกตเมื่อไหร่จะมีเซนส์ มันเป็นนักโหราศาสตร์นักพยากรณ์ทั้งหมดเลยก็แปลว่ามันจะมีเซนส์นิดๆนะครับแต่ไม่ได้แรงนะแต่มีนิดนึงเหมือนกับการทายถูกนั่นแหละประมาณนั้นครับทีนี้ดาวสุดท้ายคือดาวพุธเข้าสู่ราศีเมษวันที่30มีนาคม66ดาวพุธเจอกับดาวราหูระวังคดีความเรือนอรินะครับ อริแปลว่าคดีความอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยต้องระวังเพราะเป็นคดีความเนี่ยแต่ถามว่ามันจบได้ไหมมันก็มีเกณฑ์จบเพราะดาวศุกร์เนี่ยหมายถึงจุดจบด้วยแต่จุดจบจะสวยไม่สวยอยู่ที่คุณครับถ้าคุณเป็นคดีความนะแต่มันหมายถึงพูดจาหาเรื่องก็ได้นะพูดจานักเลงเนี่ยพูดราหูเนี่ยคู่หลอกลวงคู่ที่มันเป็นประมาณว่า ปากไม่ดีอ่ะ นะครับก็คือพูดง่ายที่เขาพูดบ้านๆว่าปากปีจอแต่ไม่ได้ด่านะแต่อธิบายให้ฟังเพราะดาวพุธในทางทักษะเนี่ยมันจะเป็นทักษะนามทักษะนามเนี่ยดาวพุธแปลว่าสุนัขนามดังนั้นเนี่ยจึงหมายถึง ใครที่เกี่ยวข้องกับดาวพุธเนี่ยก็หมายถึงว่า เป็นคนปากปีจอนะ นะครับแต่ไม่ได้แปลว่าทุกคนหรอกแต่หมายความว่าระวัง คือช่วงนั้นเนี่ยคุณจะเกิดขึ้นประเภทนี้ได้ต้องระวังนะครับดาวพุธมาจาก2เจ้าเรือนคือเจ้าเรือนมรณะกับเจ้าเรือนลาภะลาภะอริแปลว่ามีโชคลาภก็หายไปแปลว่าอะไรครับได้ดีจากปัญหาอย่างเช่นได้ดีจากมรดกได้ดีจากการเดินทางไกลได้ดีจากการแก้ไขปัญหาประมาณนี้ครับใครนั่งอยู่แต่ที่ไม่ดีนะมรณะก็คือความเสียหายเกิดขึ้นเห็นไหมครับ มันมาพร้อมกันแต่มันไปตกเรือนอริเนาะดังนั้นเนี่ย มีแล้วรีบเอาไปลงทุนมีแล้วรีบเอาไปต่อยอดให้มันงอกเงยอย่าเก็บไว้เป็นเงินสดเพราะไม่งั้นคุณจะสูญเสียโชคลาภนั้นไปโอเคไหมประมาณนี้คนราศีพิจิกมีทั้งข้อดีและข้อเสีย พอๆกันเลยครับแต่ว่าข้อดีเยอะมากนะประมาณนี้ครับยินดีด้วยสามารถติดตามคำพยากรณ์ได้ในคลิปหน้ากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ